หอค่าน้ำค่าไฟ สูค่ากันใจายแทนกูบอ
อ่า
บอนะ
ถ้าจ่ายให้จะให้ด่าเต็มที่
ได้นั่นแหละนะครับ ดังนั้นคือไม่ให้ค่าค่ะ
อ่า
เราเฉพาะคนที่รักเราเนาะนะครับ
พี่เขาน่ารักมากขอบพระคุณนะครับ
ติวิจารณ์กันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้ อย่าแขวะอย่าแขวนไม่เอานะไม่น่ารักนะฮะ
คุณลุ่งคุณลุ่งขอบพระคุณนะครับที่
ครับติวิจารณ์เพื่อปรับเพื่อก่อได้นะ
ชมนะ
ดังนั้นคือไม่ให้ค่าค่ะ
ครับ
ค่างวดรถเอามาสิ
เขาบอกว่าเขาบอกพี่ก้องเหมือนเจ๊เบียร์เหมือนตรงไหน
ให้ไหมล่ะ เจเบียว
พี่ก้องเหมือนเจเบียร์คนละยำเหรอ
เหมือนตรงไหน
อย่าไปเปรียบอย่าไปเปรียบเทียบ แต่ความระยำนะเหมือนกันค่ะ คิดถึงเจเบียร์นะคะ เมื่อไหร่เงินที่ยืมจะเอาคืนคะ
อ๋อตำแล้วครับ
อ่านะครับน่ารักน่ารัก
เฉพาะดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้ว
ตำนานที่ยังมีลมหายใจไหมตอนนี้
ใช่
โอเค
ถ้ากลับมาคนก็พร้อมรับนะ
ชุดซาเล้งเนาะนะครับ มอบเป็นกำลังใจให้แล้วก็มอบแรงบันดาลใจให้นะครับ ติดตามเจเบียร์นะ เจ๊ต้องแต๊กหรือยุคแรกๆเนาะ
ประกบ
ประกบด้วยนะนะครับ
พร้อมที่จะกลับมา
พ่อค้าแม่ขายทุกๆสายอาชีพนะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
นี่ตำปลา น่ากินมาก
มีหอยไหม มีหน่อไม้ไหม
น่าแซ่บ
มีมะเขือเทศกับมะนาวค่ะ
อืม
ให้เยอะให้เยอะให้เยอะ
มาเลยครับ อยู่ที่ตลาดรถไฟอุดรนะ
มาเลยนะครับ
มาเลยมาเลย
ขอคุณพ่อติ๊กไม่เคยกินปลาร้าเลยเนาะคือไม่ เอารสจัดเลยนะ อ่ารสจัดเนาะ ไม่หวาน หวานน้อยเนาะหวานน้อย ไม่หวานคือหวานน้อยเนาะของพ่อติ๊กก็มาวันนั้นก็มานะ วันนี้ทำไมมาเร็วจังเลยพ่อติ๊ก ว่างเนาะนะครับ ไม่ว่างจริง ๆ หรือเธอมีคนอื่นว่างั้นพี่เดียว่า
อืม
ว่างแล้วช่วยโทรกลับนะคะ <laughs> ไม่ว่างจริง ๆ นะนะครับ มีคนอื่นแน่ๆ
พูดเพราะน่ารักขอบพระคุณนะครับ
นั่นเจ้าแม่นาคี
ฮะ ซื้อแล้ว
ของคุณพ่อติ๊กนะเป็นหกสิบบาทค่ะหกสิบบาทนะ
ทะเบียนรถทะเบียนรถ
อ่าไก่ทอดเริ่ม
ขอหวานน้อย
โรงงานไก่ทอดเริ่มทำงานแล้ว
ฮะ
ไก่ทอดโอ้ยิ่งร้อนเนี้ยเหมาควัน
เริ่มทำงานแล้ว โรงงานไก่ทอดเริ่มผลิตแล้ว
ที่นี่ไม่ไม่ได้มีแค่ส้มตำนะ จะมีเอ่อพวกไก่ทอดแล้วก็
ไก่ทอดหมูยอหมูยอทอด
ผัดหมี ผัดหมี
หมูยอ
กรอบด้วย ไม่ร้อนไม่ขาย signature เลยนะนะครับ
ไม่ร้อนไม่ขาย
สั่งได้นะ
ผัดหมี่แล้วก็มีผัดหมี่โคราชด้วยนะ
ผัดหมี่โคราชถุงละสิบบาทนะคะ
อ่าถุงละสิบบาทถูกมากนะ ได้เยอะด้วย
ความหวานความเปรี้ยวจากมะขามเปียกสุดโดรัมโบราณเลยนะนะครับตำอ่าตำส้มตำผัดหมี่กินกับกันข้าวเหนียวฮ้อนๆน้ำไข่ค่ะถ้าไข่เข่าไข่ต้มเด้อตลาดรถไฟของกินเยอะเลยนะครับอุดรธานีนะ
ใช่มีแต่ร้านอร่อยอร่อยนะ
ตลาดอร่อยอร่อยสดสะอาดถูกหลักอนามัยต้องตลาดรถไฟอุดรธานีค่ะ
เอา
เดือกๆมากหนูตัวใหญ่บักคักเลย <laughs> แมงสาบน้ำยุ่งกระหลายพี่น้อง
มัน
ตลาดสะอาดอุดมสมบูรณ์นะนะครับนี่แหละนะครับ
มันเป็นทุกที่แหละอ่าอุดมสมบูรณ์
มันเป็นเรื่องปกติของตลาดอยู่แล้ว แต่ระวังนะคะมาดึกๆนะคะ หนูตัวใหญ่ค่ะ หนูตัวใหญ่หนูตัวใหญ่
สวัสดีครับ ชาไข่มุกสวัสดีครับ
หมูตัวใหญ่จริง
ติดตามครับ
ๆคนเยอะเป็นพิเศษ
ตำกระท้อนหนึ่งจ้า
ตำกระท้อนหนึ่ง
มาเลยมาเลยอยู่ที่ตลาดรถไฟ
อ่าปั๊บครับสวัสดีครับคืออะไร
ที่ไหนที่ไหน
คืออะไร
ที่ไหน
ใคร
ใครจะมา
ใครล่ะ ถามอ่ะ
งาน สอบกพสอบกพ
อ๋อ นึกว่าเขมรเขมร
อ๋อ
สอบราชการ
อ๋อ
ใช่ใช่
วันที่หนึ่งนะนะครับ สอบกพนะนะครับแม่ค้าพ่อค้าก็ต้องเตรียมวัตถุดิบเยอะนะนะครับ
เตรียมวัตถุดิบ
รองรับนะนะครับรองรับลูกค้า
เหรอโอ้ สอบราชการ
ขอบคุณแม่อ่าแม่อะไรไปแล้ว
เขาจะมาเที่ยวที่ตลาดรถไฟ
ไม่เขามาสอบกพสอบข้าราชการ
อ่ามาสอบ ไม่ใช่อาจจะมาอาจจะมาเที่ยวไงอาจจะมากินข้าว.
คุณพ่อติ๊กขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณค่ะ